สวัสดีคุณวราคุณศักดิ์นะครับ วันนี้ต้องเชิญมามีเรื่องด่วนนิดนึงนะเพราะว่า ทางบริษัทเนี่ยมีนโยบายว่าจะต้อง ปิดสำนักงานที่นี่แล้วแหละเพราะเรามีปัญหาประสบปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเนาะเราก็ทราบกันมาตลอดเนาะ นะครับ ตอนนี้บริษัทก็มีนโยบายว่าจะต้องปิดที่เนี่ยโดยเราจะไปอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของเราที่เดียวนะครับเพราะว่าค่าเช่าที่เนี่ยค่อนข้างสูงนะเราไปรวมที่เดียวกันดีกว่า ก็เราจะไปสักประมาณเดือนมกรา ปี65นี้แหละ นะครับก็การย้ายเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายหรือไม่นะ ก็ฝาก คุณวรานะเรื่องฝ่ายบุคคลเนี่ยลองไปดูแล้วกันว่า จะมีข้ออะไรเกี่ยวกับ พนักงานหรือข้อกฎหมายอย่างไรนะ ส่วนคุณศักดิ์ก็ลองไปดูเรื่องการขนย้ายอุปกรณ์สำนักงานหรืออุปกรณ์การผลิตของเราแล้วกันว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเวลาจะรับเรื่องไปดำเนินการนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานเกี่ยวกับการย้ายสถานประกอบกิจการนะคะ เราจะต้องศึกษากฎหมายให้ดี อันนี้ก็จะขออนุญาตไปปรึกษาผู้ที่รู้ด้านแรงงานก่อนนะคะ แล้วก็จะเรียนให้ท่านทราบโดยด่วนนะคะ
ได้ครับแต่ก็ขอเร็วหน่อยนะใกล้เวลาแล้วนะครับส่วนคุณศักดิ์การขนย้ายไม่น่ามีปัญหานะมีอะไรไหม
ครับผม คงไม่มีครับ แต่อย่างที่คุณวราบอกก็คือว่าทางบริษัทเนี่ยควรจะต้องศึกษาเรื่องข้อกฎหมายเพื่อไม่ให้มีปัญหาต่อๆไปอะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณวรานะขอบคุณศักดิ์เนาะยังไงก็รีบดำเนินการหน่อยแล้วกันเนาะนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ช่วยแจ้งผมเป็นระยะระยะเลยนะครับ
เมื่อกี้เนี้ยที่ผู้จัดการพูดว่าจะย้ายสถานประกอบกิจการอะ แล้วเราจะมีผลกระทบอะไรบ้างอะ จะต้องโทรปรึกษาใครได้นะ อ๋อที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน น่าจะโทรปรึกษาได้นะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน เบญจวรรณรับสายค่ะ ไม่ทราบต้องการปรึกษาในเรื่องอะไรคะ
ฉันมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการย้ายสถานประกอบกิจการนะคะ
ขอทราบข้อมูลว่าบริษัทจะย้ายจากที่ไหนไปที่ไหนและมีกำหนดย้ายเมื่อไหร่คะ
เขาจะย้ายจากลาดพร้าวไปที่สาทรค่ะ
ประมาณเดือนมกราคมปี65นะคะ ซึ่งเพราะว่าเราประสบปัญหาในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ เราต้องการลดคอสตรงนี้
หนูเป็นลูกจ้างหนูควรทำอย่างไรบ้างคะ
จะขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ค่ะ ว่าเราจะต้องดำเนินการยังไง
ขออธิบายข้อกฎหมายแบบนี้นะคะ หากนายจ้างประสงค์จะย้ายสถานประกอบกิจการไปที่ใหม่ หรือสาขาที่มีอยู่แล้ว นายจ้างจะต้องปิดประกาศย้ายให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วันก่อนย้าย โดยในประกาศย้ายจะต้องระบุสถานที่ใหม่ที่จะย้ายกำหนดการย้าย และระบุว่าลูกจ้างคนใดบ้างจะต้องย้าย และในกรณีที่นายจ้างไม่มีประกาศย้าย หรือประกาศย้ายน้อยกว่า 30 วัน นายจ้างต้องรับผิดชอบจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย 30 วันนะคะ ส่วนกรณีของลูกจ้าง หากเห็นว่าการย้ายสถานประกอบกิจการเนี่ยมีผลกระทบสำคัญต่อการดำรงชีวิตตามปกติของลูกจ้างหรือครอบครัว และไม่ประสงค์ย้ายให้แจ้งต่อนายจ้างเป็นหนังสือภายใน 30 วัน นับแต่วันที่นายจ้างปิดประกาศย้าย หรือกรณีที่นายจ้างไม่ปิดประกาศ ให้แจ้งภายใน 30 วัน นับแต่วันที่นายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ ส่วนวันสิ้นสุดสัญญาจ้างคือวันที่นายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการ แล้วก็ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษ ไม่น้อยกว่าอัตราที่มีสิทธิ์ได้รับตามมาตรา 118 กรณีที่นายจ้างไม่เห็นด้วย สามารถยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานภายใน 30 วัน นับแต่ที่ได้รับหนังสือจากลูกจ้าง การพิจารณาของคณะกรรมการจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน โดยมีแนวทางในการพิจารณาผลกระทบในด้านต่างๆ คือ ในด้านการเดินทาง ค่าใช้จ่าย ครอบครัว และด้านอื่นๆ เช่น ด้านสุขภาพและโรคประจำตัว หากคณะกรรมการพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าลูกจ้างได้รับผลกระทบสำคัญ ก็จะสั่งจ่ายค่าชดเชยพิเศษให้กับลูกจ้าง แต่หากเห็นว่าไม่ได้รับผลกระทบ ก็จะสั่งว่าลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับ เนื่องจากการใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน เป็นหน้าที่ของนายจ้าง หากนายจ้างไม่ใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องภายใน 30 วันนับแต่ได้รับหนังสือจากลูกจ้าง ลูกจ้างสามารถใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน ขอให้พนักงานตรวจแรงงาน พิจารณาในเรื่องค่าชดเชยพิเศษตามมาตรา 120 ต้องการทราบข้อมูลใดเพิ่มเติมอีกหรือไม่คะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรจะโทรมาปรึกษาใหม่ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้ให้ความรู้อะค่ะถ้ามีเรื่องติดขัดยังไงก็เดี๋ยวจะขอรบกวนสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ